สวัสดีนะคะนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะครูชื่อคุณครูภัทธีรารักษประโคนนะคะเป็นครูผู้สอนวิชาการเป็นผู้ประกอบการนะคะ <coughs> ในบทที่2หน่วยที่2นี้นะคะเราจะเรียนในเรื่อง <coughs> ปัจจัยสู่ความสำเร็จของผู้ประกอบการและการจดทะเบียนพาณิชย์ วิสาหกิจนะคะเรามาเรียนรู้ในเรื่องของวิสาหกิจก่อนนะคะวิสาหกิจคืออะไรนะคะวิสาหกิจคือองค์กรที่จัดตั้งขึ้นเพื่อทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจในการผลิตและจำหน่ายและรัฐวิสาหกิจล่ะคืออะไรรัฐวิสาหกิจนะคะคือกิจการหรือการประกอบธุรกิจที่ใช้ทุนของรัฐบาลนะคะ <coughs> รัฐวิสาหกิจนักเรียนว่าได้แก่อะไรบ้างนักเรียนลองคิดดูสิคะรัฐวิสาหกิจหน่วยงานอะไรบ้าง นะคะรัฐวิสาหกิจนี้นะคะตัวอย่างก็เช่น <coughs> การไฟฟ้านะคะหรือประปานะคะ วิสาหกิจเอกชนคืออะไรวิสาหกิจเอกชนก็คือการรวมกลุ่มอย่างเป็นระบบนะคะของปัจเจกบุคคลเพื่อหวังผลกำไรนะคะหรือองค์กรธุรกิจนะคะ <coughs> เดี๋ยวครูจะสรุปให้ฟังอีกครั้งนะคะวิสาหกิจเอกชนนะคะหมายถึงการรวมกลุ่มอย่างเป็นระบบของปัจเจกบุคคลซึ่งหวังผลกำไรในวัตถุประสงค์รวมกันหรือกระทำกิจกรรมแสวงหาผลกำไรหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าองค์กรธุรกิจนะคะทั้งนี้โดยวิธีใดวิธีหนึ่งในจำนวนวิธีทั้งหลายที่กฎหมายนั้นได้อนุญาตและวางกำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้นะคะเดี๋ยวมันจะมีแผนภาพให้กับนักเรียนดูนะคะ นี่ค่ะนี่คือแผนภาพนะคะ วิสาหกิจรัฐวิสาหกิจและวิสาหกิจเอกชนนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูนะคะ <coughs> มาดูปัจจัยนะคะว่าปัจจัยมีอะไรบ้างนะคะปัจจัยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ปัจจัยในการผลิตเนี่ย <coughs> มีแรงงานเงินวัตถุดิบและผู้ประกอบการนะคะนักเรียนว่าใน4ตัวนี้นะคะนักเรียนว่าตัวไหนที่สำคัญที่สุดไหนใครว่าแรงงานยกมือขึ้น ไหนใครว่าเงิน ไหนใครว่าวัตถุดิบ และใครว่าเป็นผู้ประกอบการนะคะใน4ตัวนี้นะคะที่จริงแล้วทุกตัวจะมีความสำคัญทั้งหมดเลยแต่ตัวที่มีความสำคัญมากที่สุดในเรื่องของปัจจัยการผลิตคือผู้ประกอบการนะคะผู้ประกอบการหวังอะไรคะหวังผลอะไรที่เราพูดกันไปแล้วหวังผลกำไรนะคะเพราะว่าเราประกอบธุรกิจนะคะในการประกอบธุรกิจผู้ประกอบการนั้นนะคะจะต้องมีปัจจัยการผลิตช่องทางการจัดจำหน่ายและก็การบริการนะคะด้วยปัจจัยการผลิตคือทรัพยากรต่างๆที่ใช้ในการผลิตสินค้าหรือบริการนะคะปัจจัยการผลิตนี้แบ่งออกเป็น4ประเภท 1นะคะแรงงานก็คือตัวนี้นะคะแรงงานค่าตอบแทนของแรงงานนักเรียนว่าอะไรนักเรียนว่าคืออะไรค่าตอบแทน คือค่าจ้างนะคะค่าตอบแทนเหมือนเราอะเรื่องถุงตัวเราเองนะคะต้องใช้แรงงานเวลาเราทำงานให้คนอื่นเราต้องการ ค่าจ้างนะคะตัวที่2เงินตัวที่3วัตถุดิบตัวที่4คือการเป็นผู้ประกอบการนะคะการเหมือนกันเป็นผู้ประกอบการคุณได้กล่าวไว้แล้วว่าสิ่งตอบแทนของผู้ประกอบการก็คือลงทุนไปแล้วก็ต้องการผลกำไรกลับมาคืนนะคะ ผู้ประกอบการเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดนะคะเพราะเป็นบุคคลที่เห็นโอกาสการทำการธุรกิจและยอมรับความเสี่ยงทางการเงินเพื่อจะได้รับผลกำไรหรือผลตอบแทนนะคะดังนั้นจึงเป็นบุคคลที่จะต้องมีความรู้มีทักษะ ปัจจัยการผลิตหรือมีประสบการณ์ในด้านใดด้านหนึ่งนะคะจึงมีความกล้าที่จะลงทุนมีการเตรียมการที่จะพบกับความล้มเหลวนะคะหรืออุปสรรคที่จะเกิดขึ้นในอนาคตผู้ประกอบการจึงจะต้องมีการประเมินความเสี่ยงและมีการวางแผนในการจัดหาปัจจัยการผลิตนะคะเอาไว้ล่วงหน้าได้เป็นอย่างดีเพื่อป้องกันไม่ให้การดำเนินธุรกิจนั้นจะต้องประสบความล้มเหลวนะคะ หรือทำให้เสียโอกาสการสร้างรายได้และก็ผลกำไรนะคะ ทีนี้มาดูปัจจัยสู่ความสำเร็จของผู้ประกอบการนะคะ ปัจจัยสู่ความสำเร็จของผู้ประกอบการนี้นะคะจะมีหลายๆข้อเลยนะคะมีหลายๆข้อนะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูตั้งแต่ข้อแรกนะคะเดี๋ยวเกริ่นนำนิดนึงนะคะปัจจัยสู่ความสำเร็จของผู้ประกอบการนะคะผู้ที่ต้องการทำธุรกิจเป็นของตนเองนะคะจำเป็นจะต้องมีสัญชาตญาณของความเป็นผู้ประกอบการนะ และมี ความขวนขวายนะคะที่จะหาช่องทางในการลงทุนธุรกิจอยู่เสมอนะคะดังนั้นผู้ที่จะเป็นผู้ประกอบการนั้นจำเป็นจะต้องไม่สะทกสะท้านไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็ตามนะคะที่เกิดขึ้นในแต่ละแล้วก็ตั้งใจแน่วแน่ว่าจะต้องทำแล้วจะต้องทำให้ได้นะคะถึงแม้ว่าการทำนั้นจะต้องเหน็ดเหนื่อยอย่างไรก็คือจะต้องทนนะคะนักเรียนมาดูนะ มาดู ปัจจัยความสำเร็จนะคะอันแรกเลยนะคะจะต้องมีความรู้สึก ต้องกล้าเสี่ยงนะกล้าเสี่ยงกับธุรกิจธุรกิจกับความเสี่ยงนั้นนะคะจะเป็นของคู่กันผู้ที่เป็นผู้ประกอบการชอบทำงานที่ท้าทายความรู้ท้าทายความสามารถของตนเองนะคะและจะไม่มีความภูมิใจกับงานที่ง่ายๆอย่างเช่นนะคะการลงทุนธุรกิจจะทำนะคะจะ จำเป็นที่จะต้องใช้เวลาศึกษาวางแผนการตลาดนะคะตัวที่2นะคะ ต้องการมุ่งความสำเร็จนะคะต้องการมุ่งความสำเร็จคืออะไรทำไมผู้ประกอบการนะคะจะต้องการมุ่งความสำเร็จเรามาดูกันเลยนะคะเมื่อมองเห็นโอกาสแห่งความเป็นไปได้พร้อมพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วนะคะผู้ประกอบการนั้นจะมุ่งมั่นนะคะในการใช้พลังงานความคิดสติปัญญานะคะเอามาทั้งหมดเลยเพื่อทุ่มเทในการทำงานตัวที่3นะคะมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์คืออะไร <coughs> ผู้ประกอบการจะต้องมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์เมื่อผู้ประกอบการนั้นนะคะประสบความสำเร็จนะคะต้องเป็นผู้ที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะไม่พอใจ ในสิ่งที่จะทำซ้ำๆเขาจะต้องทำใหม่อยู่เรื่อยๆนะคะเหมือนแบบดั้งเดิมแต่เป็นผู้ที่ชอบเอาประสบการณ์ที่ผ่านมามาประยุกต์ใช้สรรหาวิธีการใหม่ๆนะคะตัวต่อมา <coughs> ตัวที่4นะคะ รู้จักผูกพันต่อเป้าหมายรู้จักผูกพันต่อเป้าหมายหมายถึงอะไรเมื่อมีการตั้งเป้าหมายไว้แล้วนะคะมีการวาดภาพจินตนาการไปถึงความสำเร็จนะและจะต้องทำอย่างไรถ้าล้มเหลวเกิดความล้มเหลวขึ้นมาจะต้องทำอย่างไรเราจะต้องหาสาเหตุให้ได้ว่าสาเหตุเกิดขึ้นจากอะไรและจะแก้ไขอย่างไรนะคะดังนั้นเพื่อให้เกิดความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ผู้ประกอบการจะต้องทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนะคะตัวต่อมานะคะ <coughs> สามารถโน้มน้าวจิตใจผู้อื่นได้นะคะทำไมผู้ประกอบการจะต้องสามารถโน้มน้าวจิตใจผู้อื่นได้นะคะเพราะว่าผู้ประกอบการที่ดีนั้นนะคะนอกจากเขาจะมีความสามารถในเรื่องของการทำงานแล้วนะคะยังต้องมีความสามารถในการโน้มน้าวจิตใจให้ผู้อื่นร่วมมือแล้วก็ช่วยเหลือในการปฏิบัติงานตามที่เอาวางไว้สามารถโน้มน้าว ให้ผู้ที่จะลงทุนนะคะร่วมลงทุนกับเราอย่างเช่นธนาคารญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงก็ตามนะคะ ตัวต่อมานะคะ ทำไมต้องทำงานหนักต้องทำงานหนักและไม่ย่อท้อนะคะเมื่อพิจารณาให้รอบคอบแล้วในการตั้งเป้าหมายจะต้องพยายามทำงานหนักทำงานอย่างเต็มที่เต็มความสามารถแม้ว่าจะต้องเผชิญกับอุปสรรค ต่างๆนะคะถึงแม้ว่าจะถูกกดดันอย่างมากมายนะคะ อย่างน้อยนะคะ ผู้ประกอบการนะคะจะต้องมีความรับผิดชอบและนะคะจะต้องให้งานนั้นไปสู่ความสำเร็จได้นะคะต่อมา อันนี้ปัจจัยข้อต่อมาในข้อที่7นะคะมีความสามารถในการบริหารงานและเป็นผู้นำที่ดีนะคะ เป็นคุณลักษณะสำคัญเลยนะคะที่ควรจะปฏิบัติสำหรับผู้ประกอบการนะคะเป็นการมองผลงานตั้งแต่อดีตนะคะที่เคยทำผิดพลาดไปนะคะแล้วก็นำมาปรับนะคะนำมาปรับหรือว่าบทเรียนสะท้อนไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนั้นอีกนะคะแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ในการทำงานเพื่อปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในการทำงานเพื่อไปสู่การทำงานที่ดีกว่าเดิมนะคะต่อมานะคะ มาดูตัวที่8นะคะ มีความนะคะมีความเชื่อมั่นในตนเองนะคะมีความเชื่อมั่นในตนเองนะ มีลักษณะการเป็นผู้นำรู้หลักการบริหารจัดการที่ดีนะคะเมื่อทำงานร่วมกับบุคลากรในระดับที่แตกต่างกันแล้วนะคะจะต้องมีการเติบโต ในกิจการของเราเองนะคะมีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะคะ คำว่าวิสัยทัศน์คืออะไรนักเรียนรู้ไหมเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนกลับไปเป็นการบ้านวิสัยทัศน์ รู้ไหมคะวิสัยทัศน์ภารกิจนะคะนักเรียนรู้ไหมภารกิจด้วยอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนกลับไปเป็นการบ้านรู้ไหมคะ นะคะวิสัยทัศน์กว้างไกลนะคะเป็นผู้มีประสบการณ์สามารถที่จะวิเคราะห์เหตุการณ์ในอนาคตข้างหน้าได้อย่างแม่นยำและพร้อมรับเหตุการณ์ที่จะเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้นะคะตัวต่อมานะคะเรามาดูปัจจัยสู่ความสำเร็จตัวต่อมาคือมีความรับผิดชอบนะ ความรับผิดชอบ responsibility เราจะได้ยินคำนี้บ่อยครั้งมากนะคะเรื่องของความรับผิดชอบเหมือนนักเรียนเองนะคะนักเรียนเป็นนักเรียนนักเรียนมีอาชีพเป็นนักเรียนก็จะต้องมีความรับผิดชอบในการเรียนเช่นเดียวกันนะคะ ผู้ประกอบการจะต้องรับผิดชอบต่องานที่ทำเป็นอย่างดีนะคะเป็นผู้นำในการทำสิ่งต่างๆมักจะมีความคิดริเริ่มนะคะแล้วก็ลงมือทำเองหรือนะคะมอบหมายให้คนอื่นทำและเป็นผู้ดูแลงานจนสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้โดยจะรับผิดชอบผลการตัดสินใจไม่ว่าผลนั้นจะออกมาดีหรือว่าออกมาไม่ดีก็ตามนะคะความพยายามความรับผิดชอบมิใช่ ได้มาโดยโชคลาภแต่จะได้มาเพราะว่าเราลงมือทำเองนะคะต่อมา ผู้ประกอบการนั้นจะต้องมีความกระตือรือร้น ถ้าผู้ประกอบการคนนั้นไม่มีความกระตือรือร้นล่ะไม่เคยออกมาหาลูกน้องเลยไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองทำธุรกิจอะไรนักเรียนว่าธุรกิจนั้นจะประสบความสำเร็จไหม ธุรกิจนั้นจะไม่ประสบความสำเร็จเลยนะคะ ดังนั้นนะคะผู้ประกอบการจะต้องเป็นคนที่กระตือรือร้นและไม่หยุดนิ่ง มีการทำงานที่เต็มไปด้วยพลัง แล้วก็ทำงานด้วยแบบมีชีวิตชีวา เหมือนนักเรียนเรียนเหมือนกัน เขาถึงบอกว่าเรียนอย่างไรให้มันสนุกนะคะ เหมือนผู้ประกอบการเหมือนกันนะคะ ผู้ประกอบการนี้ทำงานอย่างไรให้ ทำงานด้วยพลัง แล้วก็ต้องมีชีวิตชีวา แล้วก็ต้องมีความกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลานะคะ ตัวต่อมานะคะใฝ่หาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้จะสำคัญมากนะคะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากนะคะ การใฝ่หาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ถึงแม้ว่า จะเชี่ยวชาญในการทำงานแล้วนะคะ แต่ความรู้และประสบการณ์อย่างอื่นนะ หรือที่มีอยู่นั้นนักเรียนว่าเพียงพอไหม ก็ยังไม่เพียงพอนะคะ ต้องหานะคะ ต้องหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ โดยเฉพาะ ความรู้หรือว่าข้อมูลทางการตลาด เศรษฐกิจ แล้วก็การเมือง รวมถึงกฎหมายทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ข้อมูลเหล่านี้จะช่วยให้เราวิเคราะห์สถานการณ์เปลี่ยนแปลง ความรู้เนี่ยนะคะ ไม่มีวันเรียนจบหรอก จะเรียนไปเรื่อยๆนะคะ อายุเท่าไหร่มันก็เรียนได้นะคะ นักเรียนเขาถึงบอกว่ามีคำคำหนึ่งเคยได้ยินไหม ไม่มีใครแก่เกินเรียนนะคะ การทำธุรกิจเหมือนกัน เราจะต้องมีการเรียนรู้อยู่สม่ำเสมอนะคะ ความรู้อาจจะได้จากการเช่นอบรมบ้าง สัมมนานะคะ ฝึกอบรมอย่างเงี้ย พยายามอ่านหนังสือนะคะ การอ่านหนังสือทำให้เรามีความรู้เพิ่มเติมนะคะ ต่อมา <coughs> กล้าตัดสินใจและมีความมุมานะพยายามนะคะ อันนี้คืออะไรนะคะ ทำไมผู้ประกอบการจะต้องมีตัวนี้นะคะ เพราะว่า <coughs> กล้าที่ตัดสินใจก็คือมีความหนักแน่นไม่หวาดหวั่นเชื่อมั่นในตนเองกับงานที่จะทำ <coughs> ถ้าเราทำงานแล้วเราไม่มีความมั่นใจในการทำงานนักเรียนว่า ผู้ประกอบการคนนั้นน่ะจะประสบความสำเร็จไหมก็จะไม่ประสบความสำเร็จนะเป็นคนขี้ขลาดขี้กลัวอย่างเงี้ยไม่กล้าที่จะทำอะไรอันเนี้ยในเรื่องของความเสี่ยงจะไม่มีเลยนะคะมีจิตใจของนักต่อสู้แม้งานนะคะจะหนักทุ่มเทให้สุดความสามารถแล้วก็จะไม่กลัวงานตัวนั้นเลยนะคะต่อมานะคะ ตั้งความหวังไว้กับผู้อื่นคำว่าอย่าตั้งความหวังไว้กับผู้อื่นหมายถึงอะไรนักเรียนพอทราบไหม คือผู้ประกอบการที่เพิ่งอันนี้พูดถึงผู้ประกอบการที่เพิ่ง <coughs> เริ่มทำธุรกิจใหม่ๆเลยนะคะมักจะใช้น้ำพักน้ำแรงที่มาจากตนเองจึงมีแรงจึงมีการผลักดันให้ผู้ที่ว่าอยู่รอบด้านในการทำงานหนักนั้นน่ะอย่างเต็มที่เขาจะทุ่มเทนะคะในการทำงานหนักของตัวเขาเองเช่นนะคะเช่นเดียวกับตนเพื่อให้งานนั้นสำเร็จและมุ่งสู่ความสำเร็จได้อย่างง่ายนะคะต่อมานะคะตัวที่16เลยนะคะ ตัวที่ 16 คือการมองเห็นนะคะมองเหตุการณ์ปัจจุบันเป็นหลักทำไมต้องมองเหตุการณ์ปัจจุบันเป็นหลักนักเรียนพอรู้ไหมเพราะว่าผู้ประกอบการบางคนนะคะมักจะทำไมฝังใจอยู่กับอดีตนะคะเมื่ออดีตนะคะ <coughs> เคยล้มลุกยังไงเราก็ต้องยังไงต้องมีการพัฒนานะคะจะต้องมีการฝึกอบรมต้องมีการพัฒนาต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆนะคะบอกแล้วว่าผู้ประกอบการจะต้องมี ความเสี่ยงนะคะจะต้องมีความกล้าได้กล้าเสียอยู่แล้วและที่สำคัญคือนะคะจะต้องมีความอดทนนะคะตัวต่อมานะคะตัวที่17ปัจจัยตัวที่17นะ <coughs> สามารถปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมนักเรียนก็เอ๊ะมันมาเข้ากันตรงไหนมันเกี่ยวอะไรกันกับสิ่งแวดล้อมเรามาดูกันนะคะ ผู้ประกอบการนั้นนะคะจะต้องเชื่อมั่นในความสามารถของตนเองนะคะที่จะปรับตนเองให้เป็นไปตามความต้องการของสภาพแวดล้อมมากกว่าที่จะปล่อยให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปตามยถากรรมหรือขึ้นอยู่กับโชคหรือว่าดวงนะคะ ทุกอย่างทำขึ้นมานะคะเพราะประสบการณ์ทำขึ้นมาเพราะสองมือทำขึ้นมาเพราะความอดทนนะคะตัวที่18นะคะ ยังอยู่ที่ปัจจัยนะคะตัวที่18นั้นต้องรู้จักประมาณตนเองนะคะการรู้จักประมาณตนเองนั้นหมายถึงว่าการทำอะไรรู้จักประมาณตนเองไม่ทำสิ่งใดเกินตัวมากเกินไปเกินความสามารถของตนเองจะได้ไม่ประสบกับความล้มเหลวในการลงทุนที่จะทำธุรกิจในระยะแรกนั้น <coughs> ในระยะแรกการคาดการณ์ตลาดนั้นอาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะแต่ทำธุรกิจแบบใจใหญ่เงี้ยนักเรียนว่าจะประสบความสำเร็จไหมไม่นะคะแทนที่ต้องเริ่มจากตั้งแต่เล็กๆไปก่อนแล้วก็ ลงทุนจากเล็กๆไปหาใหญ่ๆนะคะถึงจะประสบความสำเร็จนะ ต่อมาตัวที่19นะคะตัวที่19ต้องมีความร่วมมือแล้วก็แข่งขันนะคะ ต้องคือตัวนี้ต้องมีความร่วมมือแล้วก็มีการแข่งขันการทำธุรกิจย่อมมีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือเพื่ออะไรคะที่เราพูดไปแล้ว เพื่อแสวงหากำไรนะคะแม้ว่าจุดมุ่งหมายเดียวกันนะคะไม่จำเป็นจะต้องแข่งกันก็ตามนะคะให้ล้มไปข้างหน้าล้มไปข้างหน้ายังมีวิธีการที่จะมุ่งสู่ความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจประเภทเดียวกันนะคะตัวต่อมาตัวที่ 20 ประหยัดเพื่ออนาคตทำไมผู้ประกอบการจะต้องประหยัดเพื่ออนาคตมาดูกันนะคะประหยัดเพื่ออนาคตคือการดำเนินธุรกิจจะต้องใช้อะไรจะต้องใช้ระยะเวลานานกว่านะคะจึงจะบรรลุเป้าหมายการดำเนินงานระยะสั้นเห็นผลไหมระยะสั้นจะไม่เห็นผลนะคะดังนั้นนะคะผู้ประกอบการจะต้องมีอะไรจะต้องมีการประหยัดมีการอดออมนะคะ เพื่อไว้นำไปขยายกิจการในอนาคตต่อมาตัวสุดท้ายนะคะตัวสุดท้าย มีความซื่อสัตย์นะคะ ตัวนี้สำคัญมากซึ่งเป็นตัวสุดท้ายแต่ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวที่สำคัญนะคะความซื่อสัตย์จะต้องมีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้านะคะในด้านคุณภาพของสินค้าและต้องสร้างความเชื่อถือของตนเองนะคะในการเป็นลูกหนี้ที่ดีของใครของธนาคารอันนี้คือผู้ประกอบการไปยืมเงินจากธนาคารมาเมื่อผู้ประกอบการเป็นลูกหนี้ทำไมคะจะต้องคืนเงินให้กับธนาคารในรูปแบบของเงินกู้ในรูปแบบของดอกเบี้ยนะคะเป็นนายที่ดีของลูกจ้างจะต้องมีความซื่อสัตย์นะคะต่อหุ้นส่วนแล้วก็ต่อครอบครัวแล้วก็ตนเองนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของปัจจัยสู่ความสำเร็จนะคะ ปัจจัยสู่ความสำเร็จของผู้ประกอบการและการจดทะเบียนนะคะและการจดทะเบียนพาณิชย์นะคะ ต่อมา อันนี้เรื่องของการจดทะเบียนนะคะพาณิชย์นะบุคคลธรรมดาคนเดียวก็คือกิจการเจ้าของคนเดียวห้างหุ้นส่วนนะคะอันนี้นะบุคคลธรรมดาคือใครบุคคลธรรมดาก็คือบุคคลทั่วๆไปนะคะนิติบุคคลหลักคือใครรู้ไหมนิติบุคคลคือบริษัทหรือมูลนิธิต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะของ การประกอบการที่ต้องจดทะเบียนอย่างเช่นโรงสีข้าวโรงเลื่อยนะคะอันนี้คือตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะเดี๋ยวครูข้ามมานะ อันนี้ตัวอย่างนะคะการประกอบการที่ไม่ต้องการจดทะเบียนนะคะไม่ต้องจดทะเบียนนักเรียนว่าใครมั่ง นักเรียนว่าคนขายหมูปิ้งหน้าโรงเรียนต้องจดทะเบียนไหม ไม่ต้องนะคะเพราะว่าคนขายหมูปิ้งก็ถือว่าเป็นการขาเล่การค้าแผงลอยนะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ <coughs> สรุปนะคะสรุปวันนี้เราได้อะไรบ้างว่าสรุปแล้ววันนี้เราได้เรื่องเกี่ยวกับปัจจัยสู่ความสำเร็จของผู้ประกอบการและก็การจดทะเบียนพาณิชย์นะคะ เนื้อหาอาจจะยากเกินไปนะคะนักเรียนสามารถจะมาสอบถามครูได้นะคะสอบถามตัวต่อตัวก็ได้หรือว่าแอดไลน์ครูมาก็ได้นะคะวันนี้นะคะ จะจบเพียงแค่นี้นะคะก็ให้นักเรียนนะไปทบทวนเนื้อหาอีกครั้งนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัจจัยสู่ความสำเร็จหรือการจดทะเบียนพาณิชย์นะคะ เดี๋ยวครูจะให้เนี่ย นักเรียนทำใบงาน1ใบงานนะคะเรื่องเกี่ยวกับปัจจัยแล้วก็การจดทะเบียนพาณิชย์โดยใช้เวลา 20 นาทีนะคะแล้วจะพบกันใหม่ในบทต่อไปในครั้งต่อไปค่ะวันนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ